มาที่เรื่องนี้บ้างครับเป็นคลิปที่ถูกชาวเน็ตเนี่ยวิจารณ์อย่างหนักเลยหลังจากมีหนุ่มคนหนึ่งขับรถหรูเลยนะครับขับเนี่ยข้ามเลนเลี้ยวตัดหน้ารถชาวบ้านเขา
โอ้
เหตุการณ์ต่อจากนั้นคืออะไรลงมาโวยวายด่าคนอื่นด้วยนะครับเอาไปดูภาพกันจ้า นี่ครับลงมาโวยวายเลยนะนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับสามารถบันทึกภาพขณะที่รถของเธอเนี่ยกำลังขับผ่านแยกสุทธิสารมุ่งหน้าไปทางถนนพหลโยธิน
อืม
แต่ปรากฏว่ารถจำนวนไม่น้อยนะวิ่งเลนสวนเพื่อจะลักไก่เลี้ยวขวาข้ามเลนซึ่งมันผิดกฎจราจรชัดเจนนะครับ กระทั่งมีรถเบนซ์สปอร์ตสีเหลืองคันนี้แหละขับเลี้ยวขวาตัดเลนมากระทันหันทำให้รถเจ้าของคลิปเนี่ยเผชิญหน้ากันกลางสี่แยกเลยจากนั้นคนขับเบนซ์ก็ลงมาโวยวายใส่เจ้าของคลิป
โอ้
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนผิดนะตามคลิปที่ปรากฏ พอคนขับรถเบนซ์โวยวายจนหนำใจปุ๊บหนำใจแล้วหนำใจแล้วเดินกลับไปที่รถ แล้วก็ชี้หน้าเจ้าของคลิปบอกว่าถอยรถออกไป ซึ่งเจ้าของคลิปไม่อยากมีเรื่อง ก็เลยยอมถอยรถให้คู่กรณีเนี่ยขับไปครับ แน่นอนครับพอเรื่องนี้ถูกแชร์บนโลกออนไลน์ทางเพจเฮียขับรถนำมาโพสต์เอาไว้ก็มีชาวเน็ตเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมคนขับรถเบนซ์เป็นจำนวนมาก หลายคนครับถึงขั้นไปขุดคุยวีรกรรมของคนขับเบนซ์รายนี้มาบอกเคยเจอเหมือนกันไม่คิดว่าจะมีคนแบบนี้อยู่บนโลกที่พีคไปกว่านั้นคือมีคนเนี่ยไปขุดประวัติคนขับรถเบนซ์พบว่าอะไรรู้ป่ะเธอ
อื ม
เอออะไร
เป็นผู้กำกับละครช่องดังด้วย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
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 อุ๊ย พี่จ๋า
ทีมงานส่งหน้ามาให้ดูในมือถือซิ
ใครเอ่ย
งงไปเลยอ่ะแต่ว่าเอาจริงๆนะด้วยสีอ่ะด้วยรุ่นอ่ะ
ด้วยสีรถอะ
คนมันจำได้จริงๆนะเพราะว่ามัน่มีน้อยมากในแบบในท้องถนนถ้ามัน
ใช
แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอบ้างล่ะเราจะทำยังไง
เป็นสีนี้ เราเป็นคนไม่
เราจะถอยมา
เรายกมือไหว้เอาจริงๆป่ะเพราะว่าเราไม่อยากมีเรื่องเชิญ
<laughs> ก็ต้องถอย อ่ะไปค่ะเชิญค่ะอย่างนี้เหรอ
ใช
เลยค่ะคุณอยาก่ทำอะไรทำแต่ว่าถ้ามันมีหลักฐานขนาดนี้แล้วว่าคุณผิดอ่ะ
ไม่แต่ใครอ่ะ ผู้กำกับ
เธอ
ช่องดัง
แต่แยกเนี้ยฉันยอมรับเป็นแยกที่งงนะ
จริง
คนขับจากสุทธิสารออกมา มันจะมีขยักเลี้ยวก่อนนะ
ใช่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  ดาวอ่ะงงหลายรอบมาก
ซึ่งไอ้ขยัก เขาจะมีขยักเลี้ยวก่อนแล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรงทางยูเทิร์นน่ะแล้วก็
ตรงไหน
อืม
ค่อยขับไปซึ่ง
อ๋อ ตรงอินธรรมระป่ะ
ใช่ค่ะ
ฉัน
ถูก
ใช่
ไปประจำเออ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้วิธีที่ทำกันอยู่น่ะถูกหรือเปล่าด้วยไง
อืม
ไม่รู้จริง
มันต้องไปเลี้ยวตรงยูเทิร์น
มันต้องเลี้ยวตรงยูเทิร์นถูกป่ะ
ถ้าเลี้ยวขวามันไม่ได้เลี้ยวตรงนี้
ใช่
อันนี้คือเขาขับเลยมาถูกป่ะ
ใช่เขาขับเลยมา
มันต้องเลี้ยวก่อนหน้าคือ
ใช่
ออกแยกปุ๊บเลี้ยวเลยแล้วไปเข้าตรงยูเทิร์นแล้วก็
ใช่
ใต้สะพาน
ค่อยเลี้ยวใช
ใช่ใช่เพราะ
ถูก
่
ว่าฉันเห็นคนฉันก็เลี้ยวตรงยูเทิร์น
เราก็เลี้ยวตรงยูเทิร์น
อินธรรมระที่จะไปทางอินธรรมระ
แต่อันเนี้ยนะเหมือน
ถูก
นี่แหละ
จะน่าจะเลยมาแล้วแล้วก็เลยมาตัดสินใจแบบพลิกอีกรอบนึง
ทึบเข้าไปซึ่งมันไม่ได้
ซึ่งไม่ได
ไม่ได้ค่ะพี่คะ
้ เนี่ย
หรือเขาไม่เคยไปทางนี้
อาจจะไม่คุ้นเส้นทางอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ถ้าคนไม่คุ้นเส้นทางอ่ะงงว่า
เขาเลยคิดว่าเขา
อืม
ต้องเลี้ยวตรงไหนใช
ถูก จ่ริงๆเขาผิด
แต่ว่า
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่เราคุยกันอ่ะเราก็ยังไม่รู้เลยนะว่า
อะไรถูกอะไรผิด
อะไรถูกอะไรผิดอ่ะ เพราะเราก็ทำตามเขามาหมดอ่ะแม่
<laughs> ซึ่ง ปกติจะต้องเลี้ยวก่อนหน้านี้ มันจะเป็นทางยูเทิร์นอ่ะคนจะเลี้ยวทางนั้นกันหมด
ใช่เลี้ยวเข้าไปในยูเทิ
แม่
เลย
ร์น
แต่ว่าเขาผิดเพราะว่าเขาเลี้ยวฝ่าเส้นซึบเส้นทึบ <laughs> เขาเลี้ยวผ่าเส้นทึบม
เออผิดอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะถ้าเกิดเรามองภาพนี้นะเราเห็นนะว่าเห็นปะเห็นลูกศรบนพื้นไหมครับเห็นเส้นทึบไหมครับอย่างเงี้ยผิดแน่อย่างเงี้ยผิด่แน่
า อืม อืม ใช
อุ้ยทางนี้เราไปประจำเราก็เลยรู้ว่าเราไม่ผิดเราไม่เคยเลี้ยวแบบนี้
ใช่แม่
ใช่แต่เราเลี้ยวก่อนไงแม่เราไปเลี้ยวเข้ายูเทิร์นตรงนั้นไงซึ่งมันมีป้ายบอกเลยนะ
เราเลี้ยวก่อนใช่ใช่ มีป้ายบอก
ใช่
เนี่ย
แฉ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 ข่าวเช้า